แม่น มาครับพี่น้อง สิพาเบิ่งกล่องข้าวงาม สานด้วยมือนะครับ อู้งามแฮง มันแบกเบิ่งให้เบิ่งลายมัน
ใบนั่นล่ะมันงามใบเฮ็ดใหม่มันใหญ่มันยาวโพดทาแป้ง
สวยมากเลย ทำจากต้นกก โอ้ลายจนลายตาเลยงามแฮง นี่นะครับ นี่คือวัตถุดิบ ต้นกกเอามาตากแดด แล้วทำออกเป็นเส้นๆแบบนี้เด้อ วิธีการสานครับมาดูนะครับ ผมจะสานให้ดู ปุ๊บปั๊บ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  ออกมาเป็นแบบนี้ครับ <laughs> งาม
เอาใบน้อยๆ
เสียงยังโยโย่ยาอยู่นี่คนเป็นการ์ตูน นี่นะครับ มันหนาเนี่ย มันหนากว่าไม้ไผ่เนี่ย นี่ หนากว่าไม้ไผ่
หนาเวลาใส่ข้าวเข้าก็บ่ค่อยบ่ติด
คือตัวนี้ส่งนี่ก็งามส่งกลมโอ้ไอ้เฮ็ด หลายแบบบ่นี่ตัวนี้เป็นแบบแบนบ่นี่ตัวนี้เป็นแบบ โค้งนะ
แบบนูน
แบบนูนก็มี โอ้คนละลายข้างในอีกคนละลายตัวนี้ คนละลาย สวยงามจริงๆ กองเขากระติบเขา โอ้พายไปจังหัน ห่อเขาไปเฮ็ดงานเนาะ
ข้าวไม่ติดด้วย
ข้าวไม่ติด
ข้าวไม่ติดกล่อง
เอออันนี้เถอะอันนี้ออกไป
ข้าวไม่ติดกล่อง โอ้งามแฮง นี่ครับเจ้าของคน ฝีมือสุดยอดจริงๆครับ ทำเองบ่มีคนสอนบ่นี่
ทำเองเลย
ทำเองโอ้ นึกว่าสืบทอดเป็นมรดกตกทอดจาก
พอเฮาแนมเบิ่งเฮาก็เห็นเฮาก็มาทำเลย
ผู้เฒ่าผู้แก่ โอ้เห็นตัวอย่างเขามาก็มาทำเองเลย
เออ ก็ค่อยคิดค่อยอันนี้ไปนำว่าจะเอาแบบรุ่นใหญ่รุ่นน้อยหรือเราจะ
นึกว่าเป็นอันเดียว นึกว่าเส้นเดียวไม่ใช่นะครับ
เออ
ดูไปละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เซน โอ้แต่ว่าเวลาถักออกมาแล้วเห็นไหมเหมือนเส้นเดียวเลยเห็นไหม
มันเนียนไปเลย
เออเหมือนเส้นเดียวนะแต่ว่าดูนี่สิ10 อันพุ่นเลย ยอด สวยงาม มากหลายได้เพิ่นให้อันนึงเอามาดูนี่ของเรา นี่ให้กล่องหนึ่งโอ้ ถ้าไปขาย150ถือว่าถูกมาก งาน handmade ถือว่าถูกหลายเดี๋ยวนี้50 บาท150ถือว่าแพงเลยนี่ แต่ใส่ข้าวได้เป็นปี2 ปี3 ปีก็คุ้มแล้วนี่
บ่แพงแต่พอใช้ได้พอใช้ได้
เออ กล่องเล็ก150
แต่กี้เราใช้ได้แบบนี้ บัดเราก็เลยว่ามันบ่มักสีมันก็เลยมาเปลี่ยนว่าเป็นแบบนี้
นี่ไงแบบนี้จักบาทนี่ใหญ่ๆแบบนี้
หน่วยละ300
ใหญ่ๆนี่ 300เองเนี่ย
นี่
อืม
นี่ที่เขาใส่ได้แบบนี้แล้วมันบ่งามแม่น
โอ้แบบนี้ก็มี
เราเลยบ่อยากให้มันมีด้ายบัดทีนี้เราก็ต้องใส่แบบนี้เบิด
โอ้แต่ผมชอบอันนี้ผมชอบ
อืม
เออแม่นแบบ
แบบนี้
แบบอัน
ด้ายนี่แต่กี้ใช้แต่แบบนี้แหละ
แบบใหม่
โอ้แต่ก่อนนี่ก็ทำแบบนี้
แบบใหม่มันงามมันสวย
เออเอาด้ายใส่แต่ว่ามัน มาเบิ่งแล้วมันก็บ่ดีคือแบบนี้เพราะว่ามัน ใส่ข้าวกินบ่ต้องได้ว่ามีสีมีหยัง
ตัวนี้ อันนี้มันอนุรักษ์มันเป็นแบบ
เออเป็นของธรรมชาติเออ
นี่ ถ้าเอาสายแบบเป็นแบบ ทักสายใส่น้ำแห้งสิแบบโก้นะ
อืม นี่บ่สายอันนี้บ่
แม่น
อ๋อ
จริงๆมันเป็น
ไม่ต้องใช้ได้นะ
อืมบ่ต้องใส่ได้
เปลี่ยนจากกล่องข้าวเฮ็ดเป็นกระเป๋าก็ได้เดะนะแก
แม่นอืม
เหมือนที่เขาทำย่านลิเภาอะเนาะ
เออๆ
ถ้ากระเป๋าในเด้อโอ้เดี๋ยวสิให้นางมาฝึกเฮ็ดกระเป๋ากันหน้าเดี๋ยวสิเปิดเพจ
<laughs>
นั่นกระเป๋าน้อยๆจั่ง
ขาย กระเป๋าขายของเขา
เออเฮ็ด
ซั้น
แล้วเว้ย
ใบน้อยกว่านี้ก็มีแต่ว่าคันเราสิเฮ็ดให้มันเป็นกระเป๋านะ
กระเป๋า
เอาเสือกถักก็ได้โอ้คนเฮ็ดเป็นเฮ็ดจังได๋ก็คือเนาะ
อืม
อันนี้ก็ถักอีกนะครับนี่
<chuckles>
อืม
อันนี้ก็ทำเอง
โอ้ เมื่อไหร่งานโอท็อปเขาจะกลับมาครับเขาไปอยู่ไหนกันงานโอท็อป
หลายสีก็บ่งาม
สวย
ก็สีน้อยๆคืองาม
โอเค
สุดยอดครับสุดยอดนี่คือวัตถุดิบ
อืมวัตถุดิบมันจั่งซี้ล่ะ มันบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเดะแม่
ทำจาก
ธรรมชาติ
ต้นกกเนาะ
อืมต้นกก
ต้นกกก็ไปตัดออกมาในน้ำมันก็มา
อืม
ตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เช็ดเป็นเสี้ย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 นก่อนเนาะจังตากแดด
แม่น ตากก่อน
โอ้ตากก่อนบ่
แม่นตากมันเป็นลำแบบ แล้วก็จั่งค่อยมาเข็มเข็มสอดขีดเอาให้มันแห้ง ตากมันแห้งแล้วก็มา เข็ม
โอเค
มันก็สอง่ายค่ะมันแห้ง
ขอบคุณครับที่รับชมสวยๆงามๆงามแห้งในกองเขา
แม่นมันก็สอดจั่งซี้ก็แล้ว